สวัสดีจ้า เจอกับ AngzTV กันอีกแล้ว จากคลิปที่แล้วที่เราแนะนำ map Royal กันไปเนาะ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยทวีปบนหรือเรียกว่า map ดำหรือ BlackZone map ดำหรือ BlackZone เป็นยังไง นี่ไง นี่อยู่ข้างบนตรงนี้ อันนี้ทวีปล่างเนาะ Royal ที่เราคุยกันไปรอบนี้เป็น map ดำข้างบน map ดำหรือ BlackZone มันจะมีเมืองอยู่ทั้งหมด2แบบ แบบแรกก็คือ map portal แบบนี้ จะเป็นสี เป็น map เมืองก่อนเข้า map ดำอ่ะ จะเป็นของแต่ละสีเลยแยกกัน เนี่ยของแต่ละสีจะมีตามชื่อเมืองเลย มันจะอยู่จุดแบบเดียวกันเลย เนี่ยแบบเนี้ย นะ ซูมดูซูมเข้าซูมออกได้ ดูตามก็ได้ อันนี้เราตัวอย่างเป็นไอ้นี่แล้วกันเนาะ Marlock Portal แล้วก็แบบที่2จะเป็นเมือง safe zone หรือเมืองจุดแวะพัก แบบเขาเรียกว่าจุดแวะพักแบบดำอ่ะ ที่ในแบบดำมันจะเป็นนี่พวกนี้นี่เป็นรูปบ้านเห็นไหม เนี่ยมี Arthur's Rest มีอยู่3แบบเนี่ยเอ้ยมี2แบบแล้วก็มีอยู่3เมืองMerlyn's Rest แล้วก็ Morgana' Rest เดี๋ยวเราเริ่มด้วย portal ก่อนแล้วกันเนาะ portal มันจะมีชื่อเรียกตาม map Royal เลยที่เราบอก สีเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเลย เนี่ยตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยก็ทิศเดียวกัน นะสีเดียวตำแหน่งเดียวกัน ถ้าขึ้นอยู่ก็เนี่ยสีเดียวตำแหน่งเดียวกันเลย แค่คนมันอยู่คนละทวีปเฉยๆมันเป็นทางเข้า map ดำเนี่ยเขาเรียกว่า map portal มันจะเขียนเลย Marlock Portal สีฟ้าอาจจะเรียก Marlock Portal หรือเรียกว่าภาษาไทยก็ portal ฟ้าที่เราเรียกกันบ่อยๆเราใช้ในเกมบ่อยๆอย่างถ้าเป็นสีส้มก็จะเป็น Bridgewatch Portal ส้มอย่างเงี้ย แล้วแต่ใครเล่นอันไหนก็จะอยู่สีนั้น สีเขียวก็ Lymhurst Portal เขียว อย่างเงี้ย portal เขียว สีขาว Fort Sterling Portal ก็เป็น portal ขาวเรียกง่ายๆสีม่วงเนี่ย Thetford Portal ก็เป็น portal ม่วง โดยที่ว่าในตลาดและกล่องเก็บของอื่นๆน่ะ เนี่ยไอเนี้ย เราคลิกเข้าไปดูก็ได้ ในตลาดเนี่ยตลาดตรงเนี้ยตอนนี้เรามี market ด้วยเห็นไหมตลาดกองอะไรแบบเนี้ย หรือว่าอื่นๆกล่องในนี้น่าจะเชื่อมกันหมดตรงเนี้ยแต่ว่าตลาดตรงเนี้ยกับกล่องเนี่ยมันจะเชื่อมกับ Marlock เมือง Marlock ธรรมดาใน map Royal อ่ะมันจะเชื่อมกันเลยกล่องก็คือกล่องเดียวกันตลาดก็คือตลาดเดียวกัน อะไรเงี้ย แล้วเราจะไป เนี่ย Marlock Portal ได้ไงเดี๋ยวเรามาต่อคลิปแยกเดี๋ยวว่ากันไปอันนี้แนะนำ map ก่อนเนาะ ทีนี้เราก็มาต่อกันด้วย แบบที่2เมือง safe zone นี่เมือง safe zone พวกนี้ นี่ Arthur's Rest มันจะมี3แบบไง ไว้พักของ เพราะมันจะอยู่ระหว่าง อย่างสมมุติว่าเป็น Arthur's Rest อย่างเงี้ย ไม่ต้องสมมุติหรอกของจริงนี่แหละ <laughs> อย่าง Arthur's Rest มันจะเป็นจุดแวะพักระหว่างสีฟ้ากับสีส้ม เห็นไหมสีฟ้าอยู่นี่ สีส้มอยู่นี่ แล้ว Arthur's Rest จะอยู่ตรงนี้ มันจะไว้เป็นจุดแวะพักอะ ข้างในมันก็จะมีพวกร้านค้า นิดหน่อยร้านค้าต่างๆคร่าวๆเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปเนาะ ก็จะเป็นเมืองแวะพักของฟ้ากับส้มArthur's Rest ตรงนี้เขาเรียก Arthur's Rest แล้วก็มันจะมีอีกอันนึง Merlyn's Rest จะเป็นระหว่างสีเขียวกับสีขาวเห็นไหมแต่ไกลมากเกิน แต่ก็เป็นระหว่างเขียวกับขาว อันนี้จะเป็นจุดแวะพัก ของ map ดำฝากของ warp ไป warp มา make home อะไรพวกเนี้ย อีกอันนึงอันสุดท้าย ก็จะเป็น Morgana' Rest จะอยู่ระหว่างสีม่วงกับสีขาว ประมาณนี้ มีแค่3เมืองนี้เท่านั้น เผื่อใครไปเจอก็ไปดูได้ แวะพักได้ เราจะ warp ไปได้ก็ต่อเมื่อไป make home ก่อน เนี่ยพวกตรง มันจะมีป้ายอยู่มั้ง ใกล้ๆจุด warp นั่นแหละต้องเข้าไปข้างในก่อน ต้องวิ่งไปอ่ะ ต้องวิ่งไปให้ถึงก่อนถึงจะได้ อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องร้านค้าอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งเพราะมันจะคล้ายๆกับ map Royal เดี๋ยวทำคลิปอีกทีหนึ่งทำแยกไปเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ